ใช่ที่เป็นเพลงที่ represent ของเรานะฮะ
Represent ของเรา
สงสัยปีนี้ก็ได้ร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วมั้ง
เออ จริง
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ประกอบซีรีส์รักไม่รู้ภาษา
ครับ ใช่
และเพลงต่อไป
และเพลงต่อไปยังไงครับ
ก็จะเป็นเพลงที่
เป็นเพลงที่
ลุ้นลุ้นลุ้น มันจะมีอะไรผมเชื่อว่าหลายคนในนี้เคยฟังและหลายคนในนี้อาจจะยังไม่เคยได้เห็น
ยังไม่เคยได้เห็น
ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันไหมครับ
ครับ
เพลงของพรหมลิขิต
เฮ้ย เฮ้ย ก็เรากำหนดด้วยตัวเราเองเฮ้อะไรทุกคนงง
Let's go
ร้องได้ช่วยกันร้องได้นะครับ
ขอดูมือหน่อยได้ไหม
เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใครที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกันฉันเพียงแค่เดินผ่านพ้นก็เพียงแค่วนผ่านไปแต่ทำไมหัวใจเราจึงผูกพันหรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาเขียนไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาไม่พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็มีเธอคือสิ่งที่ฉันรอ จะบินข้ามไปกี่ฟ้า ยัง
ได้
ยังไง จะบินข้ามไปกี่ฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่พ้นที่เราต้องเจอกันที่โลกมันกลมแบบนี้คงมีเหตุผล
แบบไหนนะ
ของมัน
กลมแบบไหนนะ
ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือต้าห์อู๋ที่ลิขิต ที่ไม่ได้คิดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคน อยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ เหมือนเธอคือสิ่งที่ฉันรอ ร้องได้ช่วยร้องหน่อยครับ ว่าไง หรือว่ามันคือพรหมลิขิต
ยังไงนะ
ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเธอคือสิ่ง เธอทุกสิ่งเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ สิ่งที่ฉันรอ
ต้าห์อู๋ออฟโรดเย้ เย้ โอ้ดีมากอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดีมากจริงๆโอ้ชอบมากเลยแล้วแบบมันลงตัวไปหมดเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห
มันเหมือนดูละครเวทีเหมือนกันนะเมื่อสักครู่แบบ The Musical อะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย
โอ้
ครับยังไง
เสียดาย
ที่
ไม่ได้ดูพวกผมเล่นละครเวทีกันวันนั้น
เออ
อ๋อ
เสียดายจริง
เสียดายจริง
ถ้าได้ไปดูแล้วก็
ครับ
เอ้ย
เฮ้ยยังไง
ยังไงอะ
จะเปิดร้านอยู่แล้ว
เฮ้ย
พี่จักรยานมันปั่นยังไงอะครับ แต่ถ้าใครอยากดูสามารถไปดูย้อนหลังได้นะผมรักมาดูภาษา
อ่า
ใช่ ส่วนละครเวทีไปดูได้ในวันสนั่นจอนะ
จริง เอ
เน่
แต่ว่าปีนี้จัดเต็มกว่าแน่นอน
อ เอ
แน่
แต่ยังไม่ถึงช่วงนั้นอันนี้เป็นแค่บทเพลงที่เราเอามามอบให้แฟนๆ
อ
โอเคแล้วน่ารักมากน่ารักมากโอ้เป็นโชว์ที่ดีมากชอบไหม ที่สุดชอบมากชอบมากจริงนะฮะอ่ะเอาละครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้พี่อู๋บอกว่าวันสนั่นจอใช่ไหมครับ แต่ต้าอู๋อะหล่อสนั่นใจ อยากเล่นอยากเล่น
ยังไงอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ
เก่งมาก
โอ้ เขาก็เตรียมมานะรถเนี่ยเราก็ไม่ธรรมดาเลยนะสักหน่อยครับสักหน่อยครับ
เฮ้ย
เขาไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าเขาพิเศษฮะ
โอเค
ไม่ใช่แค่ผมพี่ต้าห์อู๋ที่พิเศษมีแค่ผมที่พิเศษร้านกับข้าวเนี่ยพิเศษเต็มเลยครับเนี่ย พิเศษใส่จานพิเศษใส่กุ้ง
แล้ว
ส่วนพี่อ่ะพิเศษใส่ใจ
รู้ไง นี่ไงรู้ว่าต้องเล่น
รู้ทันกันใหญ่เลยนะ โอ้โห
ผมเก่งแง่เพราะว่าแบบพัฒนาขึ้นจากวันแรกๆเพราะว่าเนี่ยมีตั้งแต่พี่อู๋แล้วมีแฟนคลับทุกคนคอยสอน
พี่บอกให้หลายๆคนแถวนี้เก่งกว่าอีก
ยังไงสิ
ยังไง
เขาจีบคนมาเยอะหน้าเราอ่ะ
เฮ้ย ยังไงคนไหน
ไม่รู้เหมือนกันแถวๆนี้แหละ
เฮ้ยที่เขาเป็นพิธีกรปะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่สิ lucky fan
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
คนละ
พี่แฟนอ๋อโอเคโอเคขอโทษทีครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกับ lucky fan ของเราทั้ง 5 ท่านนะครับที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมสุด exclusive กับ